สอง ตอนแรกคางมันโดนนะแล้วมันก็กดออกเลยนะผู้ชม อ่ะ
เมื่อกี้กูเจอหาเมหาไม่ห้าอยู่
อืมเอ็มไปวิสเออร์โนมาแล้วหรอ ได้ตะไคร้มาแล้วทุกคน เอาไปขโมยมีดผมมา แล้วตัดข้างๆแบบนี้อ่ะ เห็นไหม แล้วก็สอดไปแบบสามหัว
เก็บหมูนี่เลย ตาบอกเอามากิน
โอ้โห
ตาโปเป้ โน่น
นี่แบบนี้ นะทุกคน แล้วก็ตัดตรงกลาง แบบนี้ครับผม
มื้อทอดไข่อ้วนนะ
มาแบบนี้ โอเคแค่นี้นะฮะ แล้วก็พยายามสอดนิ้วเข้าไปกับละ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับแล้วกระดาษสี่หัว ถ้าหากใครยังไม่เข้าใจก็แบบก็มาดูคลิปนี้นะฮะ บ๊ายบาย